สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะฮูขี้ฮาบะนะคะ วันนี้มาพบกับยกที่ 2 กับการสุ่มวงล้อชุดระดับทองชุดใหม่มารโลหิต แล้วก็สกาแอล ยก1เนี่ย EP 288 สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะจ๊ะ ไปต่อกันเลยนะคะ กดทีละ10นะ ไป สีสเปรย์กระทะมานะคะ เป็นของแรชมพูนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันจะได้สกาแอลสักกี่กระบอกนะคะ ชุดทองอีกจะออกไหม สกินระเบิดไฟ <laughs> เอ้ย เครื่องร่อนนะคะ เครื่องร่อนถาวร พึบ โอ้ หัวแดงแล้วก็ท้าย1ชิ้นนะคะและในช่วงนี้ทางร้าน Gas Top Up นะคะ เขารับเติมปั๊มน้ำมันผ่านเว็บเติมเกมของ PUBG Mobile โดยตรง ซึ่งใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นนะคะ สามารถสุ่มลุ้นโบนัสสูงสุดถึง 200% เลย รีเซ็ตสิทธิ์นะคะ ทุกวันเวลา 23 นาฬิกาหมดเขตวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะ อย่าลืมนะคะ ไปอุดหนุนกันได้ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไปกินกระเป๋า เสียอยู่อย่าง ไอ้ที่มันนับของแดง มันไม่นับรวมพวกกระเป๋า พวกระเบิด พวกร่มอะไรอย่างเงี้ย มันนับแค่ชุดกับส่วนหัวเองอะ ปืนก็ไม่นับ เสียดายมากๆ 100 ผ่านไป ยกที่2 โห ชุดแดงมาแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นชุดเก่านะ เรามายัดเนี่ย ท้ายอีก1ท้ายมา2นะ โว้ ชุดแดงอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็เคยมาในกล่องคลาสสิกนะคะ ชุดนี้ เคยสุ่มอยู่ตรง ID เก่าแล้วก็ไม่ได้นะคะ ก็อย่างว่าเนาะ กล่องคลาสสิก มันก็คือกล่องคลาสสิก เกลือโนหนึ่งเลยนะกล่องนั้นนะ ไปต่อ พุช สีสเปรย์นี่ไม่ต้องมาเยอะได้ไหม ขอเหรียญก็ได้ ถ้าของไม่ออกก็ขอเหรียญเยอะๆหน่อยเถอะ แล้วประเด็นคือมันได้ของซ้ำมันไม่ได้เหรียญเว้ย อันเนี้ย มัน สกามาสักทีนะคะ มาตอนที่เท่าไหร่วะเนี่ย 374 นะคะ สกาเพิ่งออก1กระบอก กระบอกแรกเลย แบบนี้โอเคเลย สีสเปรย์โผล่มาแค่1 <laughs> <sighs> ไป เหรียญได้น้อยอยู่เลยนะเนี่ย ชุดแรกใช้เยอะด้วยดิ ชุดใช้ 750 เลยอ่ะ หัว 450 แลกได้แค่หัวนะตอนเนี้ย พักมาดูของที่น่าสนใจนะคะ <laughs> สกาแอล ได้มาแล้วแต่ก็ไม่อัพ เพราะว่าใช้อันนี้ชอบสุดๆแล้วอะ สกาแอล อีสีขาวโครงกระดูกเขียวๆเนี่ย แต่เสียงเหมือนมันบั๊กในเกมนะ ใครเป็นบ้าง เป็นกันทั้งตี้เลย ส่วนชุดนั้นได้มา2ชุดเลยนะคะ ครบเซต มาต่อกันที่ 411 นะคะ ที่หายไปคือไม่ได้อัดคลิปนะจ๊ะ จกต่อทีละ 10 เหมือนเดิม ไป โอเค บ้า เหนื่อยนะ เหนื่อยใจ สีสเปรย์ไม่ต้องมา มาทำไมเยอะแยะ ยังจะโผล่มาอีก2มา4เลยทีนี้ เอ้ย อย่างงี้ดิ มาแค่1ทีละ1อะไรอย่างงี้ โอเคอยู่ ผ่านไปแล้วนะคะ ทั้งหมดเลย 500 ตอนนี้คือมาลุ้นว่าจะได้สีสเปรย์กี่อันนะฮะ <laughs> โอ้โห ไม่มีอะไรผสมเลย สีสเปรย์เหรียญ อ่ะ หัวซ้ำเนี่ยเห็นไหม มันไม่ได้เหรียญน่ะ มันไม่เหมือนตอนสุ่มหาอัญมณีเนาะ ก็ได้แค่บ่นนะว่า อีก 20 นะ อีก 10 จบ สรุปว่านะ สุ่มไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย 601 ครั้งนะคะ 2 ยกด้วยกัน ก็ได้ของหมดเลย ยกเว้นของข้างบนนะคะ ปืนได้มาแค่1กระบอกเท่านั้น บัตรโทส่วนเหรียญนั้นได้สะสมอยู่ที่ 918 เหรียญด้วยกันนะคะ โอ้โห นี่ขนาด 600 นะเนี่ย เดาๆประมาณ 150 เหรียญเนี่ยจะใช้ประมาณ 5,400 UC หรือว่า 100 ครั้งนั่นเองนะคะ ใครที่เกลือสูงสุดจะเอาแค่ชุดเนี่ยจะ 150 เหรียญนะ ก็น่าจะสุ่มประมาณ 480-500 ครั้งนะคะ ประมาณนี้ ถ้าโอเคจะเอาส่วนหัวเพิ่มอีกเนี่ย ก็จะต้องสุ่มเพิ่มอีกประมาณ 200 ครั้งนะ 282 ชิ้นด้วยกัน ก็เตรียม UC ไว้เลยสำหรับใครที่เกลือนะ 40,000 นะคะ ถึง 55,000 UC โดยประมาณตามนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องทาง TikTok แล้วก็เพจนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย